สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ The PANNAVIT และนี่คือ The Crown ครับ เราอยู่กับ The Crown ชุดที่ สิบเอ็ด ของช่อง The PANNAVIT The Crown of Germany และเราได้เริ่มต้นเรื่องราวของบรรดากษัตริย์เยอรมนีจากอาณาจักรที่จะกลายเป็นแกนนำในการรวมชาติในการสร้างชาติเยอรมัน นั่นก็คือราชอาณาจักรปรัสเซียนั่นเองครับ และตอนนี้เราจะก้าวสู่กษัตริย์องค์ต่อมาของอาณาจักรปรัสเซีย กษัตริย์องค์นี้เองก็ได้รับยกย่องแล้วก็แสดงถึงความสำคัญ เรียกได้ว่ามีความสัมพันธ์ทางพัฒนาการของปรัสเซียสู่การเป็นเยอรมันอย่างมาก เขาได้ฉายาว่ากษัตริย์นักการทหารครับ และแน่นอนครับเรากำลังพูดถึงพระเจ้าฟรีดริชวิลเฮล์มที่หนึ่งแห่งปรัสเซีย ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับพระเจ้าฟรีดริชที่หนึ่งแห่งปรัสเซียได้สวรรคตลงในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทราบสาเหตุอย่างเป็นทางการนะครับว่าทรงสวรรคตได้เพราะอะไร แต่ที่แน่นอนเลยก็คือว่าเมื่อกษัตริย์สวรรคตย่อมมีผู้สืบทอดราชบัลลังก์ครับ และผู้สืบทอดต่อมานั้นเป็นพระราชโอรสเพียงองค์เดียวที่เหลืออยู่ เพราะจริงๆแล้วทรงมีพระราชโอรสอีกคนนะครับ แต่ว่าสิ้นพระชนม์ตั้งแต่เด็กทำให้พระองค์นี้ได้ขึ้นครองราชย์ครับ เป็นกษัตริย์องค์ต่อมา นั่นก็คือพระเจ้าฟรีดริชวิลเฮล์มที่หนึ่ง หรือที่มีสมญานามว่ากษัตริย์ทหารนั่นเองครับ ฟรีดริชวิลเฮล์มที่หนึ่งนะครับ ประสูติเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด ที่กรุงเบอร์ลิน โดยประสูติจากพระราชินีโซเฟียชาร์ลอตแห่งฮันโนเวอร์ มเหสีองค์ที่สองครับของพระเจ้าฟรีดริชที่หนึ่ง ซึ่งพระนางโซฟีพระนางโซเฟียชาร์ลอตแห่งฮันโนเวอร์นี้นะฮะ เราขอทบทวนความทรงจำนิดนึงนะฮะ เธอเอ่อพระนางเนี่ยเป็นพระธิดาของเจ้าชายแอร์เนสต์ออกัสตัสผู้คัดเลือกแห่งฮันโนเวอร์ แล้วก็มีพี่ชายร่วมมารดาอยู่คนหนึ่งครับ ซึ่งก็พูดง่ายๆก็คือเป็นพี่ชายของพระนางโซเฟีย และมีศักดิ์เป็นลุงของฟรีดริชวิลเฮล์มที่หนึ่งนั่นเอง นั่นก็คือพระเจ้าจอร์จที่หนึ่งแห่งสหราชอาณาจักรครับ ฟรีดริชวิลเฮล์มที่หนึ่งก็เลยถือว่าเป็นหลานของกษัตริย์แห่งอังกฤษนั่นเอง ฟรีดริชวิลเฮล์มนะครับเติบโตมาภายใต้การดูแลของมาร์คเดรูคุเยซึ่งเป็นโปรเตสแตนต์ที่เคร่งศาสนามากๆด้วยแล้วก็มีส่วนสำคัญครับในการหล่อหลอมตัวของฟรีดริชวิลเฮล์มขึ้นมา ในระหว่างสงครามแดนเหนือครับที่พระบิดาไปทำสงครามเพื่อประกาศศักดาของปรัสเซียอยู่นั้นได้เกิดโรคระบาดขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับฟรีดริชที่หนึ่งทรงยุ่งอยู่กับสงครามซึ่งสงครามแดนเหนือสำคัญมากนะครับเพราะมันคือการชี้เป็นชี้ตายและเกี่ยวพันกับอนาคตของการคงอยู่ของราชอาณาจักรปรัสเซียด้วยฟรีดริชวิลเฮล์มที่หนึ่งซึ่งอยู่ที่คออ่าอยู่ที่เบอร์ลินและเป็นราชโอรสเป็นคนเดียวเป็นรัชทายาทก็ต้องเข้ามาจัดการปัญหาแล้วทรงก็ได้พบว่า ในการแก้ปัญหาสถานการณ์โรคระบาดนี้ทรงได้เห็นความผิดปกติขึ้นภายในราชสำนักเบอร์ลินครับและทรงก็สืบพบว่า หาสาเหตุที่การช่วยเหลือประชาชนและการจัดการแก้ปัญหาภัยพิบัติไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่นั้นเพราะมันมีการคอร์รัปชันในหมู่ข้าราชการและเสนาบดีทรงรวบรวมหลักฐานจนครบถ้วนครับแล้วฟรีดริชวิลเฮล์มก็ทำการจับกุมโยฮันคาซิเมียร์โคลเบฟอนวาเทนเบิร์กซึ่งเป็นมหาเสนาบดีและพรรคพวกครับในข้อหายักยอกทรัพย์มีการเปิดโปงการใช้จ่ายเงินใต้โต๊ะมีพระองค์ทำการคุมขังและสอบสวนมีการพิจารณาคดีให้ตัดสินยึดทรัพย์แล้วก็เนรเทศเป็นจำนวนมาก สิ่งนี้แหละครับทำให้ฟรีดริชวิลเฮล์มเกลียดการคอร์รัปชันอย่างมากแล้วทรงก็เกลียดความหรูหราสิ้นเปลืองของราชสำนักที่พระบิดาคือฟรีดริชที่หนึ่งได้ลอกแบบมาจากฝรั่งเศส เพราะว่าฟรีดริชวิลเฮล์มเชื่อว่าความหรูหราอลังการแบบทางวัฒนธรรมอันสูงส่งเหล่านี้แหละมันคือต้นตอที่ทำให้เกิดการคอร์รัปชันเพราะมันจะต้องมีการใช้จ่ายเงินจำนวนมหาศาล ทำให้มันมีการจ่ายเงินใต้โต๊ะเก็บเงินทอนและสารพัดวิธีที่ทำให้เกิดการคอร์รัปชัน ทรงมองว่าถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องปฏิรูปราชสำนักเบอร์ลิน พร้อมกันนั้นครับพระองค์ในฐานะรัชทายาทก็เริ่มเข้ามามีบทบาททางการเมืองมากขึ้น จนกระทั่งปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม ครับเมื่อพระเจ้าฟรีดริชที่หนึ่งสวรรคตลงฟรีดริชวิลเฮล์มรัชทายาทเพียงคนเดียวก็ขึ้นครองราชย์ต่อครับ เป็นพระเจ้าฟรีดริชวิลเฮล์มที่หนึ่งผู้สืบทอดอาณาจักรใหม่ที่เพิ่งจะก่อตั้งขึ้นมาและเมื่อทรงสวมมงกุฎแล้วทรงก็เริ่มการเปลี่ยนแปลงราชสำนักปรัสเซียทันที และมันก็ทำให้ รูปแบบรัฐปรัสเซียนี้แตกต่างจากสมัยพระบิดาอย่างสิ้นเชิง เพราะมันกลายเป็นจุดเริ่มต้นครับของการทำให้ปรัสเซียกลายเป็นรัฐทหารอย่างเต็มตัว ด้วยบุคลิกส่วนตัวของฟรีดริชวิลเฮล์มนะครับที่เรียบง่ายตรงไปตรงมาแล้วเติบโตมาท่ามกลางความเคร่งครัดของนิกายโปรเตสแตนต์ ซึ่งในบรรดานิกายหลักของศาสนาคริสต์ทั้งสิ้นทั้งปวงนะครับมีคาทอลิกออร์โธดอกซ์โปรเตสแตนต์โปรเตสแตนต์คือนิกายที่เคร่งศาสนาที่สุดแล้วครับคาทอลิกนี่เหมือนจะเคร่งนะฮะแต่จริงๆค่อนข้างเปิดกว้างและผ่อนคลายเมื่อเทียบกับโปรเตสแตนต์โปรเตสแตนต์เนี่ยถึงขั้นเอาเป็นเอาตายในหลายๆเรื่องเลยทีเดียว และคิดดูล่ะครับคนที่เกิดมาในในความเคร่งครัดของนิกายที่เคร่งครัดที่สุดเนี่ย มันจะเป็นยังไงฮะ และด้วยประสบการณ์จากการปราบปรามปัญหาการคอร์รัปชันในราชสำนักฟรีดริชวิลเฮมที่หนึ่งครับมองว่าสาเหตุต้นตอทั้งหมดของการคอร์รัปชันมาจากความหรูหราสิ้นเปลืองของราชสำนักโดยเฉพาะไอ้พวกงานศิลปะดนตรีวรรณกรรมวัฒนธรรมทั้งหลายทั้งปวงฟรีดริชวิลเฮมมองว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบ่อกเกิดของการทุจริตและความไม่ซื่อสัตย์ แต่ถ้าว่าการแก้ปัญหาการคอร์รัปชันนั้นนั่นก็คือมันจะมีเพียงแค่การมีระเบียบวินัยเท่านั้นครับซึ่งจะสร้างความซื่อสัตย์และสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวได้ ดังนั้นครับฟรีดริชวิลเฮมที่หนึ่งก็เลยเปลี่ยนราชสำนักของปรัสเซียครับจากเดิมที่ฟรีดริชที่หนึ่งต้องการจะสร้างชาติให้พรั่งพร้อมทั้งทหารและศิลปวิทยาการฟรีดริชวิลเฮมที่หนึ่งยกเลิกทั้งหมดเลยครับแล้วให้รัฐปรัสเซียเติบโตในฐานะรัฐทหารเพียงอย่างเดียวครับทรงสร้างระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่อำนาจอธิปไตยเป็นของกษัตริย์แต่เพียงผู้เดียวแล้วบรรดางานศิลปะดนตรีงานด้านวัฒนธรรมศิลปวิทยาการทั้งสิ้นทั้งปวงถูกล้างออกทั้งหมดครับ แน่นอนครับนโยบายหลักของฟรีดริชวิลเฮมที่หนึ่งคือการสร้างกองทัพทรงต้องการให้ปรัสเซียกลายเป็นรัฐทหารโดยสมบูรณ์ครับที่มีระเบียบวินัยและเข้มงวดตามแบบโปรเตสแตนต์ที่เข้มงวดในเรื่องศรัทธาต่อพระเจ้า ดังนั้นพระองค์ได้กำหนดให้ทหารเป็นหัวใจหลักของปรัสเซียครับบังคับเลยครับว่าผู้ชายทุกคน ผู้ชายชาวปรัสเซียทุกคนเลยนะฮะต้องเกณฑ์ทหารและหากคิดจะดำรงตำแหน่งสูงๆในรัฐบาลคุณต้องเคยเป็นทหารมาก่อนครับไม่ว่าจะเคยผ่านการเป็นทหารแล้วลาออกหรือเป็นทหารประจำการ อยู่ๆจะไปสอบในฐานะพลเรือนอย่าหวังจะได้เลื่อนตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นเลยครับ ดังนั้นครับข้าราชการพลเรือนฝ่ายพลเรือนในสมัยของฟรีดริชวิลเฮมก็คือข้าราชการทหารนะครับที่รับราชการมาสักระยะหนึ่งก็ลาออกจากกองทัพเพื่อมารับตำแหน่งหรือไม่ก็โอนย้ายข้ามสายงานจากฝ่ายทหารมารับตำแหน่งฝ่ายพลเรือนนั่นเองครับ พระองค์ได้ออกกฎหมายครับที่จะขยายจำนวนกองทัพทหารปรัสเซียจาก สามหมื่นแปดพัน คนมาเป็น แปดหมื่น คน ส่งผลให้กองทัพปรัสเซียมีขนาดใหญ่เป็นอันดับสี่ของยุโรปในเวลานั้นครับทั้งๆที่ปรัสเซียมีประชากรเพียงแค่ สองจุดห้า ล้านคนเท่านั้นในสมัยของวินเฮมฟรีดริชวินเฮมนะฮะ ทรงให้ทำการฝึกฝนกองทัพอย่างเข้มงวดครับและมีระเบียบวินัยแล้วก็ยังให้ความเคร่งครัดศาสนาตามแบบโปรเตสแตนต์ จัดตั้งหน่วย Potsdam Giant หรือว่าภาษาเยอรมันเรียกว่า Legion Kirk เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นหน่วยทหารรักษาพระองค์ที่มีเกณฑ์ความส่วนสูงเนี่ยสูงมากตัวสูงใหญ่สร้างกองทัพ การสร้างกองทัพของฟรีดริชวิลเฮมเนี่ยครับถือว่าผิดแผกจากแบบแผนกองทัพในยุโรปที่เคยมีมาครับมันได้สร้างให้กองทัพของปรัสเซียเนี่ยกลายเป็นกองทัพที่มีประสิทธิภาพและกลายเป็นมืออาชีพ และก็ทำให้กลายเป็นต้นแบบของกองทัพยุโรปสมัยใหม่นั่นเอง นอกจากนี้นะฮะยังทรงปรับปรุงระบบบริหารราชการให้มีความเข้มงวดทรงทำการปรับปรุงการจัดเก็บภาษีและยกเลิกตำแหน่งราชสำนักที่ฟุ่มเฟือยครับ มีการจัดตั้ง General Dictionary Directory ครับในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ให้เป็นหน่วยราชการกลางที่มีอำนาจเหนือฝ่ายคลังทหารและการปกครองท้องถิ่น แล้วก็นำระบบราชการมืออาชีพมาใช้ครับฟรีดริกวิลเฮล์มทรงควบคุมข้าราชการด้วยการให้เงินเดือนครับยกเลิกการเก็บผักส่วนเปอร์เซ็นต์จากรายได้ของรัฐให้เงินเดือนตรงๆไปเลยนี่คือสิ่งที่จะได้รับการตอบแทนของข้าราชการและหากข้าราชการคนใดทำผิดครับแม้แต่เรื่องเล็กๆอย่างเช่นมาสายหรือขาดประชุม จะถูกหักเงินเดือนสูงสุดถึงหกเดือนเลยครับและหากยังละเลยอยู่อีกไม่ทำงานไม่มีระเบียบวินัยไม่เข้มแข็งไม่เสียสละก็จะถูกไล่ออกจากราชการโดยทรงไม่สนใจเลยครับว่าจะเป็นลูกใครหลานใครหน้าอินหน้าพรหมมาจากไหนเป็นเชื้อพระวงศ์หรือหลานพระองค์หรือไม่ ทุกคนอยู่ภายใต้กฎเดียวกัน ทรงยกเลิกกิจกรรมฟุ่มเฟือยทั้งหมดในราชสำนักพูดง่ายครับในรัชสมัยของฟรีดริกวิลเฮล์มที่หนึ่งราชสำนักเบอร์ลินไม่มีงานเลี้ยงครับไม่มีการประดับประดางานศิลปะไม่มีการก่อสร้างสิ่งก่อสร้างงานศิลปะไม่มีการอ่านวรรณกรรมและไม่มีการเล่นดนตรีประจำสัปดาห์ในราชสำนักเลยแม้แต่นิดเดียวทุกอย่างเป็นด้วยความเงียบเชียบและเป็นระบบระเบียบ แม้แต่เครื่องประดับของสุภาพสตรีฟรีดริกวิลเฮล์มยังไม่ยอมให้ประดับเลยครับโดยมองว่ามันสิ้นเปลือง และหะและและมองว่าด้วยเพราะบรรดาเมียเมียของนายทหารเนี่ยอยากจะมีเครื่องประดับหรูหรา สามีก็เลยต้องไปคอร์รัปชันเอาเงินมาเพื่อเอามาซื้อเครื่องประดับเหล่านี้ดังนั้นไม่ให้ใส่ครับผู้หญิงใส่แค่เสื้อผ้าธรรมดาก็พอแล้วนอกจากและนอกจากนี้นะครับทรงต้องการเพิ่มรายได้จากรัฐด้วยระบบภาษีที่เข้มงวดมากๆและรักษาสมดุลงบประมาณเอาไว้ทรงเรียกเก็บภาษีจากชนชั้นสูงและคนร่ำรวยนะฮะมากกว่าที่จะไปเก็บจากประชาชน ทหารจะได้รับการยกเว้นภาษียกเว้นนายทหารระดับสูงตั้งแต่ระดับนายพันเป็นต้นไปต้องเสียภาษีครับเรียกได้ว่าเก็บภาษีตามรายได้และทรัพย์สินที่ถือครองอยู่นอกจากนี้นะครับทรงยังก่อตั้งโรงงานของรัฐส่งเสริมการค้าภายในสนับสนุนการค้าท้องถิ่นในพื้นที่รกร้างเพื่อเปิดพื้นที่การเกษตรใหม่แล้วก็เชิญชาวโปรเตสแตนต์ทั้งที่ลี้ภัยจากฝรั่งเศสและซาลบูร์กมาเป็นชาวนาแล้วก็ช่างฝีมือส่งเสริมการปลูกมันฝรั่งและพัฒนาชนบท และแม้ว่าฟรีดริกวิลเฮล์มที่หนึ่งจะประหยัดมากนะครับยกเลิกกิจกรรมฟุ่มเฟือยทั้งหมดและยังเข้มงวดเรื่องใช้เงินอย่างมาก แต่มันมีอยู่สองสิ่งครับที่ฟรีดริกวิลเฮล์มจะจ่ายเงินโดยไม่คิดอะไรเลยเรียกได้ว่าจ่ายไม่ยั้ง ทุ่มทุนสุดตัวมีมากแค่ไหนก็ทุ่มหมดครับนั่นก็คือการสร้างโรงเรียนและโรงพยาบาล สองสิ่งนี้ครับฟรีดริกวิลเฮล์มที่หนึ่งมองว่ามันไม่จำเป็นต้องลังเลมันไม่จำเป็นต้องมานั่งถกเถียงกันเพราะโรงเรียนและโรงพยาบาลเป็นสิ่งสำคัญต่อการพัฒนารัฐดังนั้นจึงถือว่าทรงลงทุนอย่างไม่ลังเล เรียกได้ว่ากิจการด้านการศึกษาและการสาธารณสุขได้รับการลงทุนและจัดสรรงบประมาณมากเลยนะฮะรองจากกองทัพครับเพราะกองทัพจะเป็นหน่วยงานที่ได้งบประมาณมากที่สุดนั่นเอง ฟรีดริกวิลเฮมที่หนึ่งนะครับยังริเริ่มความสนใจในการสร้างอาณานิคมปรัสเซียด้วยครับ ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ครับ ทรงได้เพิกถอนกฎบัตรของบริษัทบรันเดนบวร์กแอฟริกาซึ่งฟรีดริกที่หนึ่งเนี่ยนะฮะพระบิดาเนี่ย ได้มอบกฎบัตรอนุญาตแก่บริษัทนี้ครับเพื่อก่อตั้งอาณานิคมในแอฟริกาตะวันตกที่รู้จักกันในชื่อของบรันเดนบวร์กโกลด์โคสต์ซึ่งปัจจุบันก็คือประเทศกานานั่นเองครับแต่ฟรีดริกที่วินแฮมที่หนึ่งเนี่ยทรงตัดสินใจยกเลิกกฎบัตรนี้ไปเพราะว่าทรงเห็นว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอาเงินไปบำรุงรักษาอาณานิคมหรือกองทัพเรือปรัสเซียทรงมองว่าควรจะนำเงินไปขยายกองทัพบกปรัสเซียมากกว่า และทรงก็ได้ตัดสินใจขายบรันเดนบวร์กโกลด์โคสต์ให้กับบริษัทดัตช์เวสต์อินเดียนทำให้อาณานิคมแห่งนี้ถูกเปลี่ยนมือมาเป็นของเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะฮะ แล้วก็พระองค์ก็คือผู้ที่สร้างเมืองพอร์ตสดัมครับซึ่งเป็นเมืองท่าและเมืองอุตสาหกรรมพร้อมสับด้วยฐานกำลังทหารที่เข้มแข็งและยังทรงประกาศศักดาด้วยการทำสงครามชนะสวีเดนในสงครามแดนเหนือได้สำเร็จด้วยทำให้ชื่อเสียงของปรัสเซียเนี่ยโด่งดังขึ้นมาครับเพราะว่าฟรีดริกวินแฮมที่หนึ่งเนี่ยเอาชนะกองทัพสวีเดนที่พอเมเรเนียนด้วยการทะชิงตัดหน้าพระเจ้าซาร์ปีเตอร์ที่หนึ่งแห่งรัสเซียครับซึ่งจริงๆแล้วซาร์ปีเตอร์ที่หนึ่งเนี่ยพยายามหลายต่อหลายปีแล้วที่จะเอาชนะสวีเดนทั้งขู่ทั้งเอากองทัพไปรบทั้งพยายามสารพัดสารเพแต่ซาร์ปีเตอร์ที่หนึ่งก็ยังเอาชนะสวีเดนไม่ได้แต่ปรากฏว่าวินเฮมอ่าฟรีดริกวินเฮมที่หนึ่งยกทัพไปเพียงแค่สี่เดือนเท่านั้น ก็ชนะสวีเดนได้ดินแดนพอเมเรเนียนไปเลยครับ แม้ว่าจะทรงเป็นผู้ปกครองที่มีประสิทธิภาพและความเข้มงวด ความที่เข้มงวดแล้วก็มีระเบียบวินัยแบบทหารสูงลิบลิ่วเนี่ยนะฮะ ทรงเป็นคนเจ้าอารมณ์ครับฉุนเฉียวดุร้ายหยาบคายแล้วก็คลั่งทหารมากๆทรงโปรดการใส่เครื่องแบบและทุกคนต้องมีเครื่องแบบประจำตัวทุกอย่างรอบตัวต้องอยู่ภายใต้กฎวินัยทหารแม้แต่นางกำนัลที่เข้ามาถวายการดูแลก็ต้องแต่งตัวให้ถูกเครื่องแบบเข้ามาต้องนับก้าวตามสเต็ปหมุนตัวซ้ายหันขวาหันเหมือนทหารเป๊ะเลยครับ แต่ดูเหมือนว่ามันมีอยู่คนคนหนึ่งครับ เป็นคนคนเดียวที่ฟรีดริกวินแฮมที่หนึ่งไม่สามารถไปบังคับให้คนคนนี้อยู่ภายใต้กฎระเบียบที่พระองค์สร้างได้แม้แต่วินัยทหารยังบังคับคนคนนี้ไม่ได้และคนคนนี้ก็เป็นผู้หญิงครับ นั่นแหละครับ ใครจะใหญ่เกินสามีใครกันเล่าที่จะใหญ่เกินกษัตริย์ถ้าไม่ใช่ เมียกษัตริย์ครับ ผู้หญิงคนนี้ที่ฟรีดริกวินแฮมไม่สามารถบังคับได้ก็คือพระมเหสีเพียงพระองค์เดียวของพระองค์นั่นแหละครับ นั่นก็คือโซฟีโดโรเทอาแห่ง ฮันโนเวอร์ครับซึ่งทั้งสองได้เสกสมรสกันในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก นั่นเอง โดยโซฟีเป็นพระธิดาเพียงพระองค์เดียวของพระเจ้าจอร์จที่หนึ่งแห่งสหราชอาณาจักรกับเจ้าหญิงโซเฟียโดโรเทอาแห่งบราวส์ไวท์ลูเนนบวร์กและก็เป็นพี่น้องร่วมบิดามารดากับพระเจ้าจอร์จที่สองแห่งสหราชอาณาจักรนั่นเองครับ แต่ว่าพระนางโซฟีเนี่ยเติบโตมากับท่านยายครับเนื่องจากพ่อแม่เนี่ยหย่าร้างกันและเมื่อแต่งงานมายังปรัสเซียชีวิตอันแสนขมขื่น แล้วก็มีเรื่องให้ระทึกใจตลอดเวลาก็เริ่มขึ้นครับเพราะว่า โซฟีกับฟรีดริกวิลเฮมโซฟีโดโรเทอากับฟรีดริกวิลเฮมสองสามีภรรยาคู่นี้ ต่างกันสุดขั้วเลยครับ อย่างที่กล่าวไปแล้วครับฟรีดริกวิลเฮมที่หนึ่งโปรดทหารมากๆเกลียดพวกวรรณกรรมดนตรีศิลปะเพราะทรงมองว่าเพ้อเจ้อไร้สาระและสิ้นเปลือง แต่ทว่าพระนางโซฟีโดโรเทอาชื่นชอบทั้งหมดเลยครับแล้วนางก็มีความสามารถด้านศิลปะดนตรีวรรณกรรมอ่านหนังสือชอบเรื่องวัฒนธรรมความหรูหราแต่งกายมีคลาส และยังชอบใส่เครื่องประดับฟรีดริกวิลเฮมเป็นพวกชอบออกคำสั่งครับใช้กำลังแล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องการหาความรู้เชิงปรัชญาแต่โซฟีกลับอุดมด้วยปัญญาฉลาดอ้อบรู้อ่อนหวานแล้วก็เชี่ยวชาญงานศิลปะ ทั้งสองจึงมักจะตึงเครียดและมีปากเสียงกันบ่อยครั้งครับเช่นฟรีดริกวิลเฮมเนี่ยไม่ให้ผู้หญิงสวมเครื่องประดับ โซฟีใส่สร้อยมุกต่างหูมุกแหวนมุกทั้งตัวเลยครับแบบเต็มชุด full option ต่อหน้าฟรีดริกวิลเฮมเลย อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วปรากฏว่าทั้งสองก็ทะเลาะกันครับแต่ คำโบราณที่ว่ายิ่งทะเลาะยิ่งอยู่กันนานยิ่งตีกันลูกยิ่งดก ดูเหมือนจะใช้ได้กับคู่นี้และมันไม่เกินจริงเลยครับเพราะฟรีดริกวิลเฮมที่หนึ่งกับโซฟีโดโรเทอาแม้จะมีปากเสียงกันและฟรีดริกวิลเฮมที่หนึ่งไม่ชอบพฤติกรรมของเมียเลย แต่ฟรีดริกวิลเฮมที่หนึ่งไม่เคยมีเมียน้อยนะครับ อาจจะเป็นเพราะด้วยความศรัทธาในนิกายโปรเตสแตนต์ที่ห้ามการมีชู้โดยเด็ดขาดแล้วยังทรงมีวินัยทหารสูงมาก พระองค์เนี่ยไม่มีชู้โซฟีโดโรเทอาทะเลาะกับผัวไงก็ไม่เล่นชู้นะฮะทั้งคู่ก็ยังอยู่ด้วยกันและยิ่งกว่านั้นก็คือไม่รู้ทะเลาะกันยังไงครับทั้งคู่มีลูกด้วยกันสิบสี่คนครับ ยิ่งตีกันยิ่งลูกเด็กยิ่งลูกดกคำนี้ไม่เกินจริงๆครับตีกันยังไงก็ไม่รู้มีลูกด้วยกันถึงสิบสี่คนโดยลูกชายคนโตนะครับก็คือเจ้าชายฟรีดริกซึ่งได้เป็นรัชทายาทและต่อไปจะได้สืบบัลลังก์ปรัสเซีย กลายเป็นมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ของเยอรมัน รวมถึงลูกคนที่สิบ ซึ่งเป็นลูกสาวนะครับก็คือลูอิเซอร์อูริเคอร์แห่งปรัสเซีย ต่อมาลูกสาวคนนี้จะได้เป็นพระราชินีแห่งสวีเดนครับเพราะว่าสมรสกับพระเจ้าอดอล์ฟกุสตาฟแห่งสวีเดนแล้วพระนะแล้ว ลุยเซอร์อุริเคอร์เนี่ยนะฮะจะได้เป็นพระมารดาของกษัตริย์สวีเดนถึงสองพระองค์เลยครับเพราะว่าลูกชายสองคนของนางจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์สวีเดนทั้งคู่คือพระเจ้ากุสตาฟที่สามแห่งสวีเดนแล้วก็กับอีกคนหนึ่งคือพระเจ้าคาร์ลที่สิบสามแห่งสวีเดนนั่นเองครับ แต่จุดที่น่าสนใจของครอบครัวนี้นะครับก็คือความสัมพันธ์ร้าวฉานระหว่างพ่อและลูกชายคนโตก็คือฟรีดริกวิลเฮล์มที่หนึ่งกับเจ้าชายฟรีดริกครับซึ่งเจ้าชายฟรีดริกเป็นรัชทายาทเป็นลูกคนโตเป็นความหวังของการครองบัลลังก์ปรัสเซีย ความสัมพันธ์ที่รุนแรงนี้เองครับทำให้ฟรีดริกเกลียดพ่อและเริ่มใฝ่หาผู้ชายที่ให้ความอบอุ่นในฐานะพ่อมากกว่าพ่อแท้ๆของตัวเองซึ่งทำให้ฟรีดริกกลายเป็นพวกชายรักชายครับแล้วก็ปฏิเสธการมีครอบครัวไปชั่วชีวิต ซึ่งก็เกิดจากการที่ฟรีดริกวิลเฮล์มพ่อเนี่ยแหละครับ คลั่งไคล้ทหารอย่างมากรังเกียจงานศิลปะปรัชญาวรรณกรรมดนตรีแต่ปรากฏว่าลูกชายผู้เป็นความหวังรัชทายาทแห่งบัลลังก์นั้นอย่างฟรีดริก ชื่นชอบพวกงานปรัชญาศิลปะวรรณกรรมดนตรีชอบทั้งหมดแล้วทำได้ดีด้วยเจ้าชายฟรีดริกเล่นดนตรีได้นะครับในขณะที่ราชวงศ์ยุโรปส่วนใหญ่เล่นดนตรีไม่เป็นวาดภาพยังไม่ได้เลยวาดรูปก็ไม่เป็นครับแต่อุปถัมภ์งานพวกนี้ครับเหมือนโชว์รวยแต่จริงๆเล่นดนตรีไม่เป็นฟังโอเปร่าไม่รู้เรื่องแล้วครับวาดรูปก็ไม่เป็นแต่ก็อุปถัมภ์สิ่งเหล่านี้ไว้ เหมือนที่มีคนบอกครับราชวงศ์อังกฤษคือราชวงศ์ที่ครอบครอง เอ่องานศิลปะเยอะแยะมากมายแต่สมาชิกราชวงศ์ไม่มีใครมีความรู้เรื่องงานศิลปะเลยแม้แต่คนเดียวครับปรากฏว่าฟรีดริกไม่ใช่อย่างนั้นครับกลับข้างรู้เรื่องทำได้หมดเล่นดนตรีเป็นเก่งปรัชญาพูดได้หลายภาษาเขียนเพลงก็เป็นวาดรูปก็ได้ปรากฏว่าฟรีดริกวิลเฮล์มบอกว่าอะไรมันไร้สาระผู้สืบทอดบัลลังก์ปรัสเซียต้องเป็นทหาร ก็เลยลงก็เลยจับลูกชายไปเป็นทหารฟรีดริกไม่ได้อยากเป็นทหารครับ ก็เริ่มมีการทะเลาะงอแงและทุกครั้งที่ฟรีดริกเริ่มต่อต้านพ่อฟรีดริกวิลเฮล์มที่หนึ่งก็จะใช้วิธีการลงโทษที่รุนแรงต่อร่างกายและจิตใจอย่างมากเพื่อบังคับให้ฟรีดริกเนี่ยเป็นไปให้เจ้าชายฟรีดริกทำตามที่พระองค์ต้องการ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกมันขัดแย้งรุนแรงครับการดูถูกเหยียดหยามและความหวาดกลัวทวีขึ้นในใจของเจ้าชายฟรีดริกถึงขั้นที่ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ครับฟรีดริกเคยพยายามหนีออกจากวังไปกับชายคนรักนั่นก็คือฮันแอร์มันฟอนคาเทแต่ทว่าสุดท้ายถูกจับตัวได้ครับพอฟรีดริกวิลเฮล์มรู้ว่าฟอนคาเทเนี่ยเป็น เอ่อเป็นคนรักที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งมากกว่าเพื่อนสนิทเพราะทั้งคู่ได้ เอ่อลงเอย เอ่อสบาลาเฮกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็พูดง่ายครับคาเท่คือผัวลูกตัวเองเนี่ยก็เลยถัดการสั่งประหารคาเท่ครับแต่สิ่งที่วินแฮฟรีดริกวินแฮมทำมันเลวร้ายมากตรงที่ว่า ตอนที่เขาจะสั่งประหารคาเท่ครับเขาบอกว่า ให้ฟรีดริกอะไปนั่งดูคาเท่ถูกตัดหัวครับ ต่อหน้าเลยให้นั่งดูแล้วให้ให้นั่งดูขณะที่คาเท่ถูกประหารชีวิตครับแล้วก็ยังขู่ด้วยว่าถ้าผู้ชายคนไหนขึ้นเตียงกับแกอีกแกจะต้องเจออย่างนี้ทุกครั้ง และถ้าแกไม่ทำตามคำสั่งฉันแกจะได้รู้ว่าฉันทำอะไรได้บ้างเพราะฉะนั้นไปเป็นทหารแล้วฉันจะหาเมียให้ ผู้คนคนบุคคลเพียงคนเดียวครับที่หาญกล้าออกมาปกป้องเจ้าชายฟรีดริกก็คือพระนางโซฟีโดโรเทอาไงครับพระมารดาและมเหสีคู่รักคู่เดือดคู่กัดคู่ฟัดกับฟรีดริกวิลเฮมพระนางเนี่ยเป็นเหมือนป้อมปราการของฟรีดริกเลยครับฟรีดริกวิลเฮมที่หนึ่งจะไม่กล้าทำรุนแรงใส่โซฟี อ่าอาจจะเป็นเพราะด้วยอาจจะไปกระทบต่อความสัมพันธ์กับอังกฤษบวกกับ ด้วยความที่ฟรีดริกวิลเฮมเป็นผู้เป็นเป็นชายแท้เป็นเป็นชายชาติทหารเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากทำร้ายผู้หญิง แต่ก็แปลกนะฮะฟรีดริกวิลเฮมเนี่ยเคยตบนางกำนัลที่เดินไม่ตรงจังหวะ คนอื่นคือเดินเท้าไม่พร้อมแต่กับเมียเนี่ยไม่กล้าครับอาจจะด้วยปัจจัยหลายๆอย่างละกันเอาเป็นว่าไม่กล้าเพราะฉะนั้น ปัจจัยหลักๆก็คือโซเฟียโดโรเทอาเป็นพระธิดาของกษัตริย์อังกฤษนะครับแล้วก็เป็นพี่สาวของกษัตริย์อังกฤษด้วยเพราะฉะนั้น ก็คงจะไม่อยากไปกระทบกระเทือนต่อความสัมพันธ์อังกฤษซึ่งเป็นมหาอำนาจเพียงหนึ่งเดียวเนี่ยที่สนับสนุนปรัสเซียอยู่ดังนั้นครับภายใต้ร่มเงาของพระนางโซฟีโดโรเทอาฟรีดริกเป็นอะไรก็ได้ที่ตัวเองอยากเป็น พระนางโซฟีเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวนะครับที่ยอมรับเลยว่าลูกชายรักรักผู้ชายด้วยกันแล้วนางก็ยิ่งสร้างบรรยากาศให้ลูกได้เรียนรู้ศาสตร์ต่างๆที่ทันสมัยโดยพระนางมักจะสอนฟรีดริกอยู่เสมอว่าเจ้าต้องเก่งและยิ่งใหญ่ สร้างปรัสเซียให้มากกว่ารัฐธรรมดาถ้าเจ้ายิ่งใหญ่จะไม่มีใครมาต่อต้านเจ้า พระนาง แม้ว่าพระนางเนี่ย จะต้องแลกกับการมีปากเสียงกับพระสวามีแต่พระนางก็ยืนยันว่ากษัตริย์ที่ทรงภูมิความรู้จะนำความเจริญมาจากมากกว่ากษัตริย์ที่เป็นทหารและไม่มีหัวคิดครับ พระนางโซฟีจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้หล่อหลอมมหาราชผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคครับฟรีดริกรักและเคารพแม่มากครับแม้กระทั่งเมื่อตอนครองราชย์พระนางโซฟีเนี่ยดุจดั่งกับเป็นกษัตริย์อีกองค์ของปรัสเซียเลยและในยุคสมัยของพระโอรสพระนางก็พิสูจน์แล้วครับว่าวิธีการเลี้ยงลูกแบบของนางถูกในขณะที่วิธีการเลี้ยงลูกด้วยวิธีบังคับของฟรีดริกวิลเฮม มันไม่ได้นำความรุ่งเรืองมาเสียทีเดียวครับ พอเข้าสู่บั้นปลายชีวิตครับฟรีดริกวิลเฮมประสบกับโรคอ้วนและก็เป็นโรคเกาต์ครับเขามีอาการปวดท้องรุนแรงเสมอแล้วก็เริ่มอารมณ์รุนแรงจนทำร้ายร่างกายข้าราชบริพารอยู่ตลอดและในที่สุดอาการล้มป่วยเขาก็รุนแรงขึ้นจนเขาลุกขึ้นไม่ไหวเจ้าชายฟรีดริกในฐานะรัชทายาทต้องเข้ามาช่วยบริหารราชการแม้จะไม่พอใจครับแต่ก็ยอมเพราะว่า อย่างน้อยที่สุดตอนนี้พ่อไม่มีกำลังจะมาไล่ตีลูกเหมือนแต่ก่อนแล้วดูเหมือนว่าความสัมพันธ์พ่อลูกจะดีขึ้นแต่จริงมันไม่ได้ดีขึ้นครับฟรีดริกแทบไม่ได้สนใจพ่อเขามาก มีการออกคำสั่งให้ย้ายตัวฟรีดริกวิลเฮมไปรักษาที่พอตสดัมครับโดยอ้างว่าที่นั่นเป็น อากาศบริสุทธิ์แต่จริงๆแล้วมันคือการที่เจ้าชายฟรีดริกต้องการยึดอำนาจปกครองของเบอร์ลินครับแล้วทรงก็ยังกระซิบไปยังแพทย์รักษาด้วยซ้ำว่า ไม่จำเป็นต้องรีบรักษาอะไรนัก ก็ปล่อยไปตามสถานการณ์เหล่าแพทย์เองก็รู้เห็นเป็นใจครับเพราะจริงๆแล้วการบริหารงานของฟรีดริชวิลเฮล์มที่หนึ่งที่เป็นเผด็จการทหารแบบสุดขั้วเนี่ยนะฮะมันไม่ได้มีใครปลื้มสักเท่าไหร่หรอกครับคนเราต้องการการผ่อนคลายเนาะแต่ฟรีดริชวิลเฮล์มเล่นบอกเลยว่าทั่วปรัสเซียห้ามเล่นดนตรี ห้ามมีการแสดงดนตรีแค่นี้มันก็รู้สึกแบบ เฮ้ยและฟรีดริชวิลเฮล์มไม่ได้ครองราชย์ปีสองปีนะฮะอยู่นานทีเดียวเพราะฉะนั้น คนมันอึดอัดครับกฎระเบียบเข้มงวดต้องทำตามกฎทุกคนต้องตื่นกี่โมงประชาชนทุกคนต้องเหมือนกันครับจนกระทั่งแบบปรัสเซียเป็นเหมือนค่ายทหารย่อมๆอ่ะค่ายทหารค่ายทหารหนึ่งเลยที่ทุกคนก็คือทหารน่ะ ทุกคนก็ทนไม่ไหวครับใครมันจะไปทนไหวคนเราก็ต้องการการผ่อนคลายถูกไหมครับแต่ฟรีดริชวิลเฮล์มแกตึงไม่มีคลายเลยเหล่าแพทย์ทั้งหลายก็พร้อมใจรู้เห็นเป็นใจครับว่าก็ไม่ต้องรีบรักษาละกันเสนาบดีทั้งหลายก็ไม่มีใครกระตือรือร้นที่จะไปถามเลยครับว่าเอยพระอาการกษัตริย์เป็นยังไงดีขึ้นไหมแม้แต่มเหสีอย่างพระนางโซฟีโดโรเทอาก็ยังบอกเลยว่า ถ้ายังไม่มีข่าวการตายไม่ต้องมารายงานให้พระนางทราบพระนางไม่อยากรู้หรอกว่าป่วยถึงขั้นไหนแล้วเอาไว้ว่าตายเมื่อไหร่ค่อยมาบอกแล้วกัน และพระนางโซฟีก็ไม่เคยไปดูสามีเลยนะฮะเรียกได้ว่าไม่อยากเห็นหน้าเบื่อสุดท้ายแล้วครับสามสิบเอ็ดพฤษภาคมหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบขณะอายุห้าสิบเอ็ดปี พระเจ้าฟรีดริชวิลเฮล์มที่หนึ่งก็สวรรคตอย่างโดดเดี่ยวที่พอตสดัมครับพระศพถูกฝังที่นั่นครับโดยที่เจ้าชายฟรีดริช ไปร่วมพิธีโดยไม่มีน้ำตานิ่งเฉยสงบในฐานะกษัตริย์องค์ใหม่เป็นพระเจ้าฟรีดริชที่สองนั่นเองครับและตอนที่ฝัง ต้องมีการโยนดินลงไป มีคนบันทึกไว้นะครับว่าพระเจ้าฟรีดริชวิลเฮล์มที่สองพระเจ้าฟรีดริชที่สองเนี่ยอมยิ้มตอนที่โยนดิน ลงไปในสุสานของพระบิดาส่วนพระนางโซฟีโดโรธีอา ไม่ได้มาร่วมงานครับพระนางบอกว่าฉันไม่ค่อยสบาย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีบันทึกว่ามีเรื่องราวกระซิบกระซาบมานะครับว่าในพระราชวังที่เบอร์ลินพระนางโซฟีโดโรธีอาไม่เคยไว้ใส่ทุกไว้ชุดใส่ชุดไว้ทุกข์ให้สามีเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ ทีนี้นะครับ ตอนที่สงครามโลกครั้งที่สองมันเกิดขึ้นครับมีความกลัวครับว่าพระศพของกษัตริย์เยอรมันจะถูกทำลาย ฮิตเลอร์ก็เลยมีคำสั่งให้ขุดย้ายพระศพบรรดากษัตริย์เยอรมันออกครับ เอาไปรวมกันไว้ที่เบอร์ลินเพื่อความปลอดภัยรวมถึงพระศพของพระเจ้าฟรีดริชวิลเฮล์มที่หนึ่งด้วยพอตอนที่เบอร์ลินใกล้แตกครับกองกำลังนาซีก็เอาพระศพไปทิ้งไว้ที่เหมืองเกลือซึ่งอยู่ชานกรุงเบอร์ลินกองทัพสหรัฐเป็นผู้ค้นพบหีบพระศพครับแล้วก็นำพระศพของฟรีดริชวิลเฮล์มที่หนึ่งเนี่ยมาฝังที่เมืองมาบูร์ก จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ทางการเยอรมนีก็ได้มีการย้ายพระศพนะครับมาฝังที่เดิมที่พระราชวังชองซองซูซี่ที่พอตสดัม จนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ เอาละครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของพระเจ้าฟรีดริชวิลเฮล์มที่หนึ่ง กษัตริย์ทหารผู้คลั่งทหารชนิด สามารถกระทำเรื่องเลวร้ายกับลูกตัวเองได้ แต่ทว่าครับลูกชายที่อยู่บนความตึงเครียดการทะเลาะของพ่อแม่และการบีบบังคับแบบสุดขั้วจากพ่อนี้จะกลายเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของเยอรมัน และพูดง่ายๆครับในสายที่เรากำลังจะพูดถึงอยู่นี้คือราชวงศ์โฮเอนไซเลอร์ นี่คือกษัตริย์คนเดียวที่ได้เป็นมหาราชยุคใหม่ของเยอรมนีด้วย พระองค์มีความสำคัญอย่างมากครับต่อการสร้างราชอาณาจักรปรัสเซียที่เป็นอิสระ จากเดิมที่เราพูดไปแล้วครับว่าพระอิสริยยศของกษัตริย์ปรัสเซียตอนแรกเนี่ยคือกษัตริย์ในปรัสเซีย King in Prussia ไม่ใช่ of นะครับ เป็นพระเจ้าฟรีดริชที่หนึ่งในปรัสเซีย แล้วก็พระเจ้าฟรีดริชวิลเฮล์มที่หนึ่งในปรัสเซีย สมัยต่อไปที่เราจะพูดถึงในตอนต่อไปเนี่ยนะครับ พระเจ้าฟรีดริชที่สองคือผู้ที่ทำการเปลี่ยนอิสริยยศของกษัตริย์ของกษัตริย์ปรัสเซียเป็นพระมหากษัตริย์แห่งปรัสเซียหรือ of Prussia King of Prussia ในที่สุดครับ เรียกได้ว่าไม่สนแคร์ไม่ต้องสนใจจักรวรรดิโรมันศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปแล้ว ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามตอนอื่นๆของ The PANNAVIT ด้วยสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ